อ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นราชวงศ์ปราสาททองนะครับ ซึ่งราชวงศ์ปราสาททองก็จะเป็นลำดับของพระมหากษัตริย์ ในลำดับที่ ยี่สิบสี่ จนถึงลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ลำดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็คือสมเด็จพระสรรเพชญที่ห้า หรือเราจะรู้จักกันในพระนามก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งครองราชย์ทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีนะครับ องค์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ สมเด็จพระสรรเพชญที่หกนะครับ หรือสมเด็จเจ้าฟ้าชัยนะครับ ครองราชย์เก้าเดือน ต่อมานะครับศรีสรรเพชญที่เจ็ดนะครับ ก็คือสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา อันนี้ครองราชย์สองเดือนสิบเจ็ดวันนะครับ แล้วก็องค์ที่สิบแปด อ่า ขออภัย องค์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ในราชวงศ์ปราสาททองนะครับ องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ในราชวงศ์ของอยุธยานะครับ แต่เป็น องค์ที่สี่ในราชวงศ์ปราสาททองก็คือสมเด็จพระธรรมราชาธิบดีที่สามนะครับ หรือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อันนี้ครองราชย์ทั้งหมด สามสิบสอง ปีด้วยกันนะครับ นักเรียน ต่อมาราชวงศ์สุดท้ายนะครับ ก็คือราชวงศ์บ้านภูหลวง ราชวงศ์บ้านภูหลวงนะครับ มีกษัตริย์ทั้งหมด หก พระองค์ด้วยกันนะครับ เป็นกษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบแปด ของอยุธยานะครับ ก็คือพระเพทราชานะครับ ครองราชย์ทั้งหมด สิบห้า ปีนะครับ ต่อมานะครับ สมเด็จพระสรรเพชญที่แปดนะครับ หรือพระเจ้าเสือ หรือเราจะชื่อในอ่าจะได้ยินชื่อนะครับ อันนี้พระเจ้าเสือก็จะอยู่ในช่วงของ อ่าพันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็คือสมเด็จพระสุริเยนทราธิบดีนะครับ อันนี้ครองราชย์ทั้งหมด ห้า ปีนะครับ ต่อมาองค์ที่ สามสิบ นะครับ ของอยุธยาก็คือสมเด็จพระสรรเพชญที่เก้านะครับ หรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท้ายสระ อันนี้ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ต่อมาองค์ที่ สามสิบเอ็ด ของอยุธยานะครับ คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ห้า หรือนะครับ พระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศนะครับ อันนี้ครองราชย์ทั้งหมด ยี่สิบหก ปี ต่อมาองค์ที่ สามสิบสอง นะครับ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หกนะครับ หรือสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัดนะครับ ตรงนี้ครองราชย์สองเดือน และองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาหลังจากที่ องค์สุดท้ายของอยุธยาก่อนที่เราจะเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่าครั้งที่สองนะครับ ก็คือสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะครับ ครองราชย์เก้าปีนะครับ หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สาม หรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์นะครับ สุริยาอมรินทร์ในตรงนี้ครองราชย์ทั้งหมดเก้าปีด้วยกัน อ่าอันนี้ครูพูดไปแล้วก็คืออยุธยามีแม่น้ำสามสายไหลผ่านนะครับ นักเรียนก็คือเจ้าพระยาป่าสักแล้วก็ลพบุรีนะครับอ่าเรามาดูรูปแบบการปกครอง รูปแบบการปกครองของอาณาจักรอยุธยานะครับ เราจะใช้รูปแบบการปกครองที่เรียกว่าเทวราชา หรือกษัตริย์เปรียบเสมือนเทพที่จุตินะครับ จุติแปลว่าตาย ตายจากสวรรค์และลงมาเกิดบนโลกมนุษย์นะครับ ก็คือเป็นสมมุติเทพนะครับ อันนี้เป็นหลักตามความเชื่อนะครับของศาสนาฮินดู ซึ่งกษัตริย์จะเปรียบเสมือนกับเทวดานะครับ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอำนาจมากในการปกครองนะครับ ธรรมราชาเนี่ยนะครับ มันมาจากแนวคิดที่เป็นแนวคิด ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับซึ่งพระมหากษัตริย์จะยึดถือหลักนะครับเรียกว่าหลักทศพิธราชธรรมนะครับแล้วก็หลักจักรวรรดินะครับทั้งสิบสองที่จะใช้ในการปกครองอยุธยานะครับในตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วมีเราสามารถร้องทุกข์ได้นะครับด้วยการสั่นกระดิ่งคล้ายๆกับอาณาจักรสุโขทัยเลยก็คือธรรมราชาเป็นสมมุตินิเทพนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูการปกครองนะครับในการดูแลไพร่พลและประชากรนะครับ อันเมืองนะครับก็คือจะเป็นเมืองราชธานีนะครับก็คือเมืองกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับมีจตุสดมในการรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดินก็คือกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนานี่ครูบอกแล้วกรมเวียงก็ดูแลในพระราชวังนะครับความสงบเรียบร้อยกรมวังนะครับก็จะตัดสินคดีความกรมคลังก็ดูแลในเรื่องของการเก็บภาษีการค้ากับต่างประเทศกรมนาก็รับผิดชอบเกี่ยวกับการเกษตรนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับท่านก็จะเป็นคนที่รวบรวมนะครับอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางนะครับหรือราชบัลลังก์โดยเนื่องครูบอกแล้วอธิบายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็คือยกเลิกเมืองลูกหลวงนะครับลดระดับเมืองลงนะครับให้เป็นเมืองจัตวาโดยเอาผู้รั้งเป็นผู้ดูแลนะครับ แยกอำนาจให้เป็นสองขั้วก็คือสมุหานายกกับสมุหกลาโหมสมุหานายกก็คือควบคุมข้าราชการพลเรือนสมุหกลาโหมก็คือควบคุมการทหารนะครับมีศักดินาเพราะศักดินาจะเป็นสิ่งที่ไปกำหนดสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบและศักดินาจะเป็นสิ่งที่แบ่งชนชั้นในสังคมนะครับมีการออกกฎหมายมนเทียนบานนะครับมีการขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวางนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ข้อสอบจะชอบถามว่าสุโขทัยถูกรวมไว้เป็นส่วนหนึ่งกับอาณาจักรอยุธยาในสมัยของใครนะครับก็คือในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับท่านเป็นคนรวมอาณาจักรสุโขทัยไว้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยานะครับแล้วก็ในสมเด็จของท่านนะครับในสมัยของท่านก็มีขุนนางมากนะครับเจ้านายก็มีอำนาจลดลงนะครับในตรงนี้ เอาต่อมานะครับสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับอันนี้ก็เกิดการเกณฑ์ทหารขึ้นมานะครับสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองก็เกิดการเริ่มเกณฑ์ทหารเข้าไปเป็นทหารในพระราชวังนะครับจัดตั้งกรมสุรัสวดีเกิดขึ้นกรมสุรัสวดีก็คือเป็นกรมที่ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อจดบัญชีนะครับทะเบียนไพร่พลและการสักเลขนะครับก็จะเป็นลักษณะบัญชีหางว่าวนะครับตรงนี้เป็นการจด ไพร่พลพวกไพร่นะครับ การปกครองนะครับการปกครองของอยุธยานะครับก็จะแบ่งการปกครองนะครับการปกครองนี้ใช้ไปจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะครับการปกครองตรงนี้นะครับก็จะมีสมุหนายกดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือสมุหกลาโหมก็คือดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้นะครับแล้วก็โกษาธิบดีหรือกรมท่านี่ก็คือจะดูแลหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกในเรื่องของการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนั่นเองนะครับ ต่อมาดูสภาพสังคมนะครับสภาพสังคมในอยุธยานะครับอยุธยาสภาพสังคมจะเรียกว่าระบบมูลนายไพร่นะครับจะเป็นการจัดระเบียบสังคมเกิดขึ้นมาโดยใช้การควบคุมกำลังคนนะครับให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับ พวกไพร่นะครับก็คือระหว่างชนชั้นผู้ใหญ่กับชนชั้นผู้น้อยนะครับระบบนี้จะเรียกว่าระบบอุปถัมภ์นะครับก็คือขุนนางก็จะเป็นคนอุปถัมภ์พวกไพร่ต่างๆนะครับในตรงนี้ลักษณะแบบนี้เป็นการจัดระเบียบทางสังคมในสมัยอยุธยาเพื่ออะไรล่ะลูกเพื่อใช้ในการควบคุมกำลังคนนะครับในตรงนั้นพอใครเป็นไพร่ก็ต้องไปอยู่ในเรือนของคนนั้นเรือนของคนนี้นะครับอยู่ในการอารักขาของขุนนางนั้นๆเกิดความสัมพันธ์ในการดูแลกันเกิดการสัมพันธ์ในระบบอุปถัมภ์นะครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนที่มีอำนาจเยอะเรียกว่าผู้ใหญ่นะครับคนที่มีนะครับพวกเป็นไพร่ก็คือผู้น้อยนั่นเองนะครับระบบศักดินาที่เกิดขึ้นมาเป็นการแบ่งชนชั้นทางสังคมนั้นนะครับพระมหากษัตริย์ครูบอกแล้วว่าพระมหากษัตริย์ไม่มีศักดินา เพราะพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าแผ่นดินก็คือแผ่นดินทั้งหมดเป็นของพระองค์นะครับเป็นเจ้าของศักดินาทั้งปวงเลยต่อมาพระบรมวงศานุวงศ์ก็คือระบบเป็นเครือญาตินะครับเป็นเครือญาติของกษัตริย์ ก็คือจะมีทั้งเจ้านายพระมหาอุปราชนะครับเป็นพวกวังหน้าอันนี้จะมีศักดินาสูงสุดเลยนะครับในตรงนี้ต่อมาขุนนางขุนนางก็คือผู้ที่เข้าไปรับราชการนะครับมีเครื่องประกอบก็คือยศนั่นเองมีตำแหน่งมีราชทินานามราชทินานามก็คือศักดินานะครับเช่นขุนนางคนนี้มีกี่ไร่กี่ไร่กี่ไร่ยศนะครับก็คือตำแหน่งของพระองค์ก็เช่น ขุนนางอำมาตย์เสนาบดีอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นยศใน สำนักราชวังของอยุธยานะครับโดยที่ขุนนางก็จะมีศักดินาที่รองลงมาจากพระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นเครือญาติของกษัตริย์ต่อมานะครับพระสงฆ์พระสงฆ์จะเป็นชนชั้นพิเศษที่ทุกคนจะต้องให้การเคารพและบูชากราบไหว้นะครับไพร่นะครับก็คือประชาชนทั่วไป ไพร่จะเป็นประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในสังคมนะครับแต่ต้องมีสังกัดถ้าไม่มีสังกัดอย่างที่ครูบอกว่าไม่มีสังกัดไม่มีผู้อุปถัมภ์ก็จะไม่ได้รับการคุ้มครอง นะครับก็จะไม่รับการคุ้มครองจากสังคมทาสเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดในสังคมนี้นะครับ ต่อมาไพร่นะครับระบบไพร่ ระบบไพร่จะเป็นระบบคือเป็นประชาชนทั่วไปถ้าเปรียบเสมือนปัจจุบันนี่นะครับเราคือประชาชนทั่วไปนะครับไม่ได้มีศักดิ์ไม่ได้มีตำแหน่งเราจะจัดเป็นประชาชนในตระกูลไพร่ในสมัยอยุธยานะครับไพร่คือลักษณะของทั่วไปของประชาชนนะครับแต่ต้องมีสังกัดถ้าไม่มีสังกัดจะไม่ได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องไปสังกัดกับขุนนางที่มีศักดินานะครับมีทั้งหมดสามประเภทด้วยกันไพร่หนึ่งไพร่หลวง ไพร่หลวงจะขึ้นตรงต่อหลวงโดยที่จะต้องเข้ารับราชการปีละหกเดือนเรียกว่าเข้าเดือนออกเดือนมกราเข้าไปรับราชวังเข้าไปรับราชการ กุมภาออก มีนาเข้า เมษาออก สลับแบบนี้จนไปทั้งปีนะครับหนึ่งปี มีหกเดือนก็สลับไป เข้าออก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  เพราะฉะนั้นแล้วเข้าไปหกออกไปหกเข้าก็คือเข้าไปรับราชการ ออกก็คือออกมาอยู่บ้านนะครับ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าไพ่หลวงจะขึ้นตรงต่อหลวงเลยนะครับ ต่อมาไพ่สม ไพ่สมนี้นะครับ จะเป็นไพ่ในสังกัดของเจ้านายหรือขุนนางนะครับ อันนี้จะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ต่อมาไพ่สวย ไพ่สวยก็คือไพ่ที่มีบ้านที่ห่างไกล อยุธยาเป็นอย่างมากนะครับ มารับราชการค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ในตรงนี้ในการเดินทางแต่ไพ่พวกนี้จะต้องส่งสวยเข้ามาแทนการเกณฑ์แรงงานนะครับ สวยก็จะเป็นพวกงาช้างหนอแรดเครื่องสนอะไรแบบนี้ ส่งเข้ามาให้กับสำนักงานราชวังนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เรียกว่าไพ่สวย เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าไพ่มีทั้งหมดสามประเภท ไพ่หลวงไพ่สมไพ่สวยหลวงก็คือ มารับราชการหกเดือน ไปอยู่บ้านหกเดือน สลับกันเข้าออกเข้าออกนะครับ ไพ่สมเป็นไพ่ในสังกัดเจ้านายหรือขุนนางไปรับราชการไปรับใช้อยู่ในบ้านของขุนนาง ไพ่สวยก็คือบ้านที่ห่างไกลไม่ต้องมารับแต่จะต้องส่งสวยเข้ามานะครับ ในตรงนี้ อ่ะต่อมาเรามาดูทาส ทาสเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดในอยุธยานะครับ มีเจ้านายเป็นเจ้าของนะครับ สมมุติว่า ครูเป็นขุนนาง ทาสก็คือเป็นเจ้าของชีวิตเลยนะครับ มีสิทธิ์ทุกอย่างในคนนี้ ยกเว้น การทำให้เขาตายนะครับ การทำให้เขาตายนี้เป็นสิ่งที่ยกเว้นจากการที่เราต้องฆ่าทาสนี้ทำไม่ได้ แต่ถ้าสั่งเฆี่ยนตีโบยอันนี้ทำได้หมดเลยนะครับ เปรียบเสมือนเป็นเจ้าของชีวิตของทาสนั้นนั้นนะครับ ไม่มีสิทธิ์ในการไถ่ถอนตัวเองนะครับ นอกจาก เอาเงินนะครับไปให้เจ้านายของคนนั้น ถึงจะมีสิทธิ์ในการไถ่ถอนออกมา ทาสมีทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือทาสสินไถ่นะครับ ในตรงนี้ ทาสในเรือนเบี้ย ทาสที่ได้มาแต่บิดามารดา ทาสท่านให้ ทาสที่ช่วยเหลือจากโทษทัณฑ์ ทาสที่เลี้ยงไว้ในยามข้าวยากหมากแพง และทาสเชลย ดีนะ ทาสเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดในสังคม เจ้านายมีสิทธิ์ในตัวทาสทุกอย่าง ยกเว้นทำให้ตาย ไม่มีสิทธิ์ไถ่ถอนตัวเอง จากนายเงินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถึงทาสจะมีเงินก็ไม่มีสิทธิ์ในการไถ่ถอนนะครับ นอกจากจะมีการซื้อขายทาส ถึงว่าวันนี้ครูไม่สามารถไม่อยากเลี้ยงดูเธอแล้วนะครับ เธอเป็นทาสของครู ครูก็จะขายเธอให้กับบุคคลอื่นก็ได้ ครูมีสิทธิ์ในตัวเธอทุกอย่าง ยกเว้นการทำให้ตาย ทาสก็มีเจ็ดประเภทอย่างที่ครูบอก สินไถ่เรือนเบี้ย ได้มาจากบิดามารดาท่านให้ช่วยเหลือจากโทษทัณฑ์ ข้าวยากหมากแพง แล้วก็ทาสเชลยนะครับ ในตรงนี้ อ่ะเรามาดูต่อมาสภาพเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจในอยุธยานะครับ เศรษฐกิจอยุธยาจะเป็นเกษตรแบบการเลี้ยงชีพอย่างอย่างยังชีพนะครับ เป็นการผลิตไว้บริโภคในอาณาจักรของตัวเอง แล้วก็ถ้าเหลือก็จะมีการส่งออกในการติดต่อค้าขาย เพราะฉะนั้นแล้วสภาพเศรษฐกิจของอยุธยาจึงเป็นสภาพเศรษฐกิจที่เป็นเกษตรกรรมนะครับ เป็นเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงชีพของตัวเองนะครับ บริโภคในอาณาจักร มีการติดต่อค้าขายกันในอาณาจักรนะครับ ถ้าเหลือก็จะมีการส่งออกค้า มีการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับในตรงนี้ ระบบการค้านะครับจะจัดโดยพระคลังสินค้า พระคลังสินค้าคือท้องพระคลังนั่นเองนะครับ คนที่ดูแลนะครับกรมพระคลังสินค้าก็คือกรมท่านะครับทำหน้าที่แต่งเรือสำเภาไปค้าขายกับต่างชาติ อันนี้คือหน้าที่ของกรมท่านะครับ แล้วก็จะมีการผูกขาดสินค้าบางชนิด คำว่าผูกขาดสินค้าบางชนิดคือไม่อนุญาตให้ประชาชนขายของ ในแบบนี้ ให้แต่ราชสำนักขายได้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ในลักษณะสินค้าผูกขาดก็เช่น ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบัน เช่นไฟฟ้า ก็คือรัฐบาลดูแล ใครขายไฟฟ้าไม่ได้ จริงไหมครับ น้ำประปาก็มีน้ำประปา กรมชลประทานดูแล เป็นของรัฐ ไม่มีใครขาย ลักษณะแบบนี้เรียกว่าลักษณะของสินค้าแบบผูกขาดนะครับ และเศรษฐกิจเป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาคนี้เลยนะครับ อยุธยาเพราะอะไร อยุธยามีแม่น้ำที่ไหลออกสู่ อ่าวไทยนั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการค้าขายของย่านนี้นะครับ จึงเป็นการค้าขายในย่านของภูมิภาคที่ร่ำรวยนะครับ สินค้าส่งออกสำคัญนะครับ ที่อยุธยาส่งออกไปติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนั่นก็คือของป่านะครับ การค้าขายนะครับกับประเทศจีนนะครับ เราจะเรียกว่าระบบ รัฐบรรณาการหรือนะครับภาษาจีนเรียกว่าระบบจิ้มกล้องนะครับในตรงนี้เรามีการติดต่อค้าขายกับราชวงศ์หมิงนะครับ และในที่สุดเราก็ยกเลิกในสมัยของรัชกาลที่สี่นะครับ อันนี้ในเรือสำเภานะครับที่ติดต่อขาย ถ้าเขาสอบถามว่าการค้าขายกับจีนเรียกว่าระบบอะไร เราตอบเลยระบบบรรณาการหรือระบบจิ้มกล้อง นะครับ เราติดต่อในราชวงศ์อะไรของจีน ราชวงศ์หมิงนะครับ เชียชางโจฉินฮั่นหมิงนะครับ ก็เป็นราชวงศ์ที่หกนะครับของจีนนะครับ แล้วก็ถูกยกเลิกในระบบนี้ในสมัยของรัชกาลที่สี่นะครับ แล้วก็มีการค้าขายกับชาติตะวันตกด้วยนะครับ พวกฮอลันดา เนเธอร์แลนด์ ฮอลันดา โปรตุเกส ฝรั่งเศส อังกฤษที่เราเรียนไปตั้งแต่ต้นคาบที่ผ่านมา อาจจะจบแล้วนะครับ ภาษี ภาษีของอยุธยาในการเรียกเก็บภาษีมีทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกภาษีอากรก็คือภาษีต่างๆนะครับ ในราชสำนักมีการเก็บ ต่อมาภาษีจังกอบ ภาษีจังกอบคือภาษีหน้าด่านที่ต่างชาติจะเข้ามาติดต่อค้าขายนะครับ ในอยุธยา ต่อมาคชา คชาก็คือคนที่จะไปติดต่อราชการในราชสำนัก จะต้องเสียภาษีตรงนี้ก็คือคชา ก็คือค่าธรรมเนียมในการติดต่อราชการ ต่อมาส่วยเป็นการ เงินที่ราชการเก็บแทนการเกณฑ์แรงงาน ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเข้ามาเกณฑ์แรงงานได้ เราจะต้องจ่ายภาษีที่เรียกว่าการส่วยนะครับ เพราะฉะนั้นภาษีในอยุธยามีสี่ประเภท อากรจังกอบคชาแล้วก็ส่วยนั่นเองนะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับ ก็คือการค้าขายกับต่างประเทศนะครับ เราจะเน้นนโยบายการค้าต่างประเทศ โดยเน้นการค้าเป็นหลัก โดยเฉพาะประเทศจีนนะครับ เน้นการค้าขายกับต่างชาติ เป็นนโยบายต่างประเทศ โดยเฉพาะเราค้าขายกับประเทศจีนนะครับ ชาติตะวันตกที่เข้ามาค้าขายกับอยุธยาเหมือนที่ครูบอกไปเลยก็คือชาติแรกก็คือโปรตุเกสนะครับ ในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับ ต่อมาคือสเปนฮอลันดาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับในตรงนี้ ยุคทองนะครับในการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ ก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพราะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นยุคที่มีความรุ่งเรืองของการติดต่อค้าขายเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะการติดต่อค้าขายกับประเทศฝรั่งเศสนะครับ และก็มีการได้รับวิทยากรตะวันตก โดยการมาสร้างหอดูดาวนะครับที่อยุธยานะครับ และก็มีชาวต่างชาตินะครับ อ่าแล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามานะครับ มีชาวต่างชาติเข้ามารับราชการเป็นขุนนางนะครับ เช่นนะครับ ออกยาเสนาพิมุกนะครับ หรือยามาดะนะครับ นามาซานะครับของชาวญี่ปุ่นนะครับออกยาวิชาเยนหรือคอนสแตนตินฟองคอนชาวกรีกนะครับในตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการติดต่อค้าขายในช่วงของ อ่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงเป็นยุคของยุคทองของการเฟื่องฟูในการติดต่อค้าขายนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของอาณาจักรอยุธยานะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ สิ่งที่ครูอธิบายไปนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถทักแชทส่วนตัวนะครับมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ เราจะเจอกันในธนบุรีนะครับ แล้วก็สถาปนารัตนโกสินทร์ในคลิปของคุณครูบุญญเนตรต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ